วิธีสมัครใช้งาน G Wallet สำหรับประชาชนที่ไม่เคยสมัครใช้บริการ เพื่อรองรับโครงการคนละครึ่ง พลัส ท่านต้องสมัครแอปเป๋าตังและผูกบริการ G Wallet ให้สำเร็จ การใช้จ่ายโครงการคนละครึ่ง พลัส จะใช้จ่ายผ่านบริการ G Wallet บนแอปเป๋าตังเท่านั้น มาดูคลิปวิธีสมัครใช้งาน G Wallet สำหรับประชาชนที่ไม่เคยสมัครใช้บริการได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีสมัครใช้งาน G Wallet สำหรับประชาชนที่ไม่เคยสมัครใช้บริการ เปิดแอปเป๋าตังที่หน้าหลักแอปเป๋าตัง กดสมัครใช้บริการเพื่อเข้ากาด G Wallet และเริ่มสมัครใช้บริการ G Wallet กระเป๋าเงินจากภาครัฐ รองรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวภายในประเทศ ใช้สิทธิตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐ ชำระค่าสินค้าและบริการที่ร้านถุงเงิน โอนเงินเติมเงินมือถือและจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ กดเข้าใช้งาน G Wallet เพื่อเริ่มสมัครใช้บริการ อ่านข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการ G Wallet เสร็จแล้วกดรับทราบรายละเอียดข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการ จากนั้นกดตกลง กรอกรหัสหลังบัตรประชาชน โดยรหัสหลังบัตรประชาชนขึ้นด้วยตัวอักษรสองตัวและตามด้วยตัวเลขสิบหลัก ให้พิมพ์เรียงต่อกันได้เลยไม่ต้องพิมพ์ขีด เสร็จแล้วกดถัดไป กรอกข้อมูลติดต่อได้แก่หมายเลขโทรศัพท์และอีเมล เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไป กรอกที่อยู่ตามบัตรประชาชนและที่อยู่ปัจจุบัน เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไป กรอกที่อยู่สถานที่ทำงาน กรอกข้อมูลการทำงาน เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไป ตอบคำถามสำหรับข้อมูลเพิ่มเติม ข้อ หนึ่ง ประเทศที่มาของเงินทุนหมุนเวียนในบัญชีคือประเทศไทยใช่หรือไม่ ให้ตอบใช่ ข้อ สอง แหล่งที่มาของเงินที่ใช้หมุนเวียนบัญชีหรือที่ใช้ในการทำธุรกรรม ให้ตอบเงินออม สามจุดหนึ่ง มีสถานภาพทางการเมืองในประเทศหรือในองค์กรระหว่างประเทศหรือไม่ ตอบไม่มี สามจุดสอง มีสถานภาพทางการเมืองในต่างประเทศหรือไม่ ตอบไม่มี กดปุ่มถัดไป การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลให้กดยินยอมและกดยืนยัน หากไม่เลือกยินยอมจะไม่สามารถดำเนินการสมัครต่อได้ เตรียมสแกนใบหน้าสำหรับใช้ในการยืนยันตัวตน เพื่อความปลอดภัยของบัญชีของคุณ คำแนะนำในการสแกนใบหน้า อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอไม่จ้าหรือมืดเกินไป ขยับใบหน้าให้ตรงกรอบจนกรอบเป็นสีเขียว พยายามลืมตาให้กว้าง ต้องเห็นตาจมูกปากชัดเจนไม่สวมแว่นหน้ากากอนามัยและหมวก กดปุ่มสแกนใบหน้า เริ่มสแกนใบหน้าโดยขยับใบหน้าให้ตรงกรอบจนกรอบเป็นสีเขียว และทำตามคำแนะนำที่ปรากฏบนกรอบจนสแกนใบหน้าสำเร็จ ให้ตรวจสอบข้อมูลการสมัคร เสร็จแล้วกดยืนยันข้อมูล กดตรวจสอบสถานะล่าสุด หลังการสมัครอาจจะต้องรอผลการตรวจสอบข้อมูลสักครู่ สมัครใช้บริการ G Wallet สำเร็จ ท่านสามารถเข้าใช้งาน G Wallet ได้แล้ว ให้กดที่หน้าหลักเพื่อเข้าใช้งาน G Wallet หน้าจอหลัก G Wallet จะแสดงรายละเอียดของ G Wallet เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีสมัครใช้งาน G Wallet สำหรับประชาชนที่ไม่เคยสมัครใช้บริการ กรณีท่านได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส ท่านก็สามารถใช้จ่ายผ่าน G Wallet ได้ G Wallet กระเป๋าเงินจากภาครัฐ รองรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวภายในประเทศ ใช้สิทธิตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐ ชำระค่าสินค้าและบริการที่ร้านถุงเงิน โอนเงินเติมเงินมือถือและจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ